Honda CBR หกห้าศูนย์ อาร์ คันนี้ก็เข้ามาพร้อมอาการซีลโช้ครั่วนะครับ น้ำมันไหลออกมาเยอะมากๆเลย พร้อมทั้งลูกค้าก็บอกว่าเวลาขับจะรู้สึกว่าโช้คหน้ามีความกระด้างเป็นอย่างมาก เวลาที่ตกหลุมแรงๆ ก็จะได้ยินเสียงกระแทกดังปักอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ลูกค้าก็เลยไม่สบายใจเข้ามาให้ทางร้านทำการตรวจเช็คให้ ซึ่งพอทางร้านได้ทำการเทน้ำมันโช้คของรถคันนี้ออกมาดูเนี่ย ก็พบว่าน้ำมันโช้คของรถคันนี้มีสีดำและกลิ่นเหม็นแรงมากๆเลยนะครับ คาดว่าน่าจะเสื่อมสภาพมานานแล้ว เลยน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้โช้คมีอาการกระด้างนะ ทางร้านก็เลยถือโอกาสทำการเซอร์วิสเปลี่ยนซีลเซ็ตน้ำมันไปให้ใหม่ ซึ่งตอนนี้ทางร้านก็จัดโปรโมชั่นในการเซอร์วิสเปลี่ยนซีลเซ็ตน้ำมันอยู่ที่ราคาเพียงคู่ละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ โดยในการเซอร์วิสเปลี่ยนซีลแต่ละครั้งเนี่ยทางร้านก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะ ลูกค้าสามารถมารอรับที่หน้าร้านได้เลย ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะนำรถเข้ามาเซอร์วิสแบบนี้บ้าง ก็สามารถทักมาสอบถามอะไรเพิ่มเติมได้เลยนะครับ หรือว่าจะ walk in เข้ามาที่หน้าร้านเลยก็ได้นะ หน้าร้านมีสาขาเดียวอยู่ที่กรุงเทพเขตหนองจอกนะครับทุกคน